สวัสดีครับวันนี้นะครับเจโรก็จะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับการเลี้ยงด้วงนะครับ ก็คือเห็นมีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ ว่าจะเลี้ยงด้วงต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ อันนี้คือแมทนะครับอันนี้ก็จะเป็น D Mat Pro นะครับ เป็นของสยาม Beetle ครับ D Mat เนี่ยนะครับก็คือเอาไว้เลี้ยงหนอนพวกด้วงกวางด้วงหน่อไม้นะครับเนี่ยตามที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็น EL Mat Pro นะครับ ก็คือจะเป็นสำหรับเลี้ยงพวกด้วงคีมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเลี้ยงหนอนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องใช้ แบบที่มันเหมาะสมนะครับ ก็จะต้องเลือกดีๆนะครับ เลือกที่มันเหมาะสมกับชนิดของหนอน แล้วก็คือจะใช้ของสยาม Beetles นะครับจะเราก็เลยเอามาให้ดูแต่ความจริงเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับขอแค่ให้มันเหมาะกับหนอนที่เราเลี้ยงครับ นี่ครับอุปกรณ์ต่อไปนะครับนี่อันนี้ครับคือตะแกรงพลาสติกครับ เอาทำอะไรเอ่ย เอาไว้ร่อนขี้หนอนครับ เดี๋ยวจะเราจะทำให้ดูนะครับนี่นะครับน้องเกมฟันเล่นเหนือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวใหญ่ขนาดไหนแล้ว ความเลย โอ้โหนี่นะครับ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกหนอนก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยร่อนขี้หนอนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะร่อนขี้หนอนออกนะครับ แล้วก็แกว่งเบาๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ที่เหลือเป็นก้อนๆนี้ครับ ก็คือขี้หนอนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำปุ๋ยแล้วนะครับ หรือว่าจะทิ้งไปก็ได้ครับ นี่นะครับ เนื่องจากหนอนด้วงคีมฟันเลือดเดือของเจโรนะครับ มันเริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับเจโรก็เลยจะเปลี่ยนกระปุกให้มันนะครับ อันนี้ก็เป็น EL Mat นะครับเจโรก็หมักไว้ประมาณ1สัปดาห์แล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะให้หนอนลงไปอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับด้วงคีมอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห เขี้ยวมันน่ากลัวมากเลยอะ พอมันเป็นด้วงแล้วมันจะมากัดเจโรไหมเนี่ย เขี้ยวนอกจากเป็นหนอนมันก็ดูน่ากลัวเลยเขี้ยวใหญ่มาก อันนี้เจโรก็เปลี่ยนกระปุกให้มันเหมือนกันนะครับ ถ้าทางมันน่าจะชอบแน่ใช่ใหญ่เลย สำรวจ